นั่นแหละจ้ะ หน้าต่างบ้านนี้ก็ ก็ปลูกต้น ดอกไม้ไว้ อย่างสวยเลยจ้ะ อ๋ออันนี้ เป้ตำปึง เป้ตำปึงที่ แม่น้อยเคยให้มา โอ้งามแล้วค่ะงามแล้วยาวแล้ว เนี่ยจ้ะ เป้ตำปึงยาสมุนไพรอะจ้ะ อันนี้ ดูค่ะ นี่อันนี้ดอก เขาเรียกว่าอะไรดอกอะไรนะ นี่จ้ะ อันนั้นต้น เศรษฐี นี่จ้าเดี๋ยวแม่น้อยจะพาไปดูทางนี้ พาไปดูทาง นอกระเบียงค่ะ รู้สึกว่ามีหลายมีหลายอย่างอยู่จ้ะ นั่นแหละจ้ะ มีหลายอย่างอยู่ นั่นนะคะ อืม เดี๋ยวไปดูด้านนอกค่ะ ดูข้างนอก มีต้นมะกรูดด้วย โอ้มะกรูดก็ก็กำลัง แตกยอดอ่อนนะคะ งามงาม งามมากเลย ก็เป็นคนมือเย็นนะเนาะ มีกระถินด้วยค่ะมีกระถินด้วย ผักสวนครัว อ๋ออันอันนี้ มีใบบัวบก ต้นบัวบกด้วยเนี่ยจ้ะ แล้วอันนั้นผักบุ้ง มีพริก พริกกำลังสุกเลยค่ะแดงเต็มต้น อันนี้กะเพราอันนี้ผักบุ้งค่ะอันนี้ผักบุ้ง อันนี้ก็เป็นดอกไม้อะเนาะใช่ไหม นี่จ้ะ อันนั้นพริกอู้ดูพริกเขาดกจังเลย นะคะ ปลูกปลูกผักในกระถาง เนี่ยค่ะดูพริกเขาดก ดกมากเลย นี่จ้ะ พริกบ้านเรา นี่จ้ะ อันนี้ต้นผักขม กำลังออกดอก อันนี้ผักเพรียวเนาะผักเพรียวก็มี โแถว นี้ก็เป็น ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยก็มี อันนั้น ว่านหางจระเข้ ดูพริกโอ้ดูพริกเขาดกดกทุกต้นเลยค่ะนะคะ ดกทุกต้นเลย ส่วนนี้ก็เป็น ข้างนอกนั่นก็เป็น มะเขือเทศ ไปดูข้างนอกกันค่ะ ดูข้างนอกกัน นี่จ้ะ อืมกำลังดกกำลังสุกกำลัง เนี่ยค่ะ โอ้มีของมีผักสวนครัวเยอะเลยโอ้ เยอะอยู่ค่ะเยอะอยู่ ดูเขาปลูกโอ้โอ้ เนี่ยจ้ะ โอ้ ปลูกหลายต้น เนี่ยจ้ะ เยอะเยอะ เนี่ยจ้ะ ขึ้นช่ายมะเขือ อืมมะเขือก็ นี่แหละค่ะกำลังเป็นดอก ดอกเป็นลูกเล็ก นี่จ้า มะเขือเทศ พันธุ์เล็ก พันธุ์บ้านเรานั่นแหละนะ พันธุ์เมืองไทย นี่จ้า ดกค่ะดก